ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับจิรวงครับวันนี้ก็มีข่าวรัฐคะฉิ่นและวันนี้จะมาเล่าข่าวให้พี่น้องฟังนะครับ สถานการณ์เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงเพราะว่าเรื่องการสู้รบของจากรัฐสารรัฐคะฉิ่นนะครับรัฐคะฉิ่นครับ KIA นะครับ ของรัฐคะฉิ่น KIA ก็เป็นสถานการณ์เรื่องจริงครับ เมื่อวานในวันที่ 26 นะครับ ที่ภูเขาผาปูนนะครับในเวลาเที่ยงกว่า กองกำลัง KIA ไล่ยิง ปืนใหญ่นะครับและยิงปืนใหญ่เข้าใส่ฐานทัพ มินออนไลน์ครับฐานทัพพวกมินออนไลน์ เพื่อให้กองพลน้อยทำเร็วไล่เข้าไปยึด ฐานครับ และในขณะที่ยึดได้แค่พื้นที่ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไล่ถอนกำลังออก มาอย่างเร็วนะครับอย่างเร็วไวเพราะรู้ดีว่า เดี๋ยวเครื่องบินมินออนไลน์จะตามมาถล่มนะครับ วันนี้แล้วก็กับวันนี้นะครับ เรื่องของการสู้รบ ก็เลยรีบถอนตัวออก มาพอเราถอนออกมาไม่กี่นาทีครับก็มีกองกำลังของ ทหารกองอากาศนะครับไล่ เสริมกำลังกลับเข้าสู่หรือเข้ามาในฐานทัพ นั้นพอดีเลยครับ ในเวลานั้นเองก็เริ่มมีเครื่องบิน LGT ของเขาเข้ามาช่วยยิง เข้าใส่ในฐานทัพ และ ทิ้งระเบิด ใส่ฐานด้วยพอดีครับ คงคิดว่าพวกเรายังไม่ถอนตัวออกและนั้นเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เราไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะ ในฐานนั้นมีแต่คนของเขา พวกเขา หรือพวกเราถอนตัวออกมาหมดแล้วครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นของขวัญให้ กองกำลังใหม่ ของกองอากาศมินออนไลน์ครับ มันเป็นที่เข้ามาในฐานนะครับที่เขายิงถล่มเข้ามา หรือ ยิงฐาน ของ KIA นะครับนี่ว่า KIA อยู่ในฐานแต่ว่าเป็นฐานของพม่าพวกเดียวกับเขานั่นเองครับ ทหารพม่าได้อนุญาตให้บินได้5 ไมล์ ในประเทศเพื่อน ถอนราก ถอนโคนถอน KIA จากเทพเปลือกครับดูแลทุกอย่างในฐานะกองทัพเกียร์ของคุณนะครับ ฝั่งจีนให้อนุญาต กลับเข้าไปรบ KIA ได้นะครับ แล้วก็รัชกินนะครับในวันนี้ก็ช่วงบ่ายครับรอบบ่ายครับมีข่าวเพิ่มเติมมาว่าที่เมียนออนไลน์ตัดที่มาการสู้รบ กันอย่างหนักนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านได้ยิงทหารตายอีก8คนนะครับ และเผารถทหารเสียหายไป2คันนะครับ ส่วนที่มะกวยชาวบ้านได้ลักเล่นงานทหารที่จะมาเสริมกำลังตายไปอีก4ราย และเผารถทหารไป2คันนะครับ และอีกที่หนึ่ง ตามภาพนะครับได้หลักยิงและเผารถทหารไป2คันครับที่มีที่มัตุปีมายายกะแด ครับ ล้วนแต่ชาวบ้านลุกขึ้น มาจับอาวุธสู้แบบพีทีชาวบ้าน แล้วนะครับเพราะว่าการว่านการเมืองวันนี้อยู่ยากขึ้นแล้วครับแล้วก็มีทหาร KIA ครับ ทหาร KIA ที่ไปจุ่มยิงทหาร กองทัพเมียนมาหรือพม่านั่นครับที่เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ KIA และรัฐคะขิ่นนั่นเองครับ เข้ามาถึงแล้วก็ ทหารพม่าโดนกองทัพ รัฐกิน KIA ซุ่มยิงรถ เสริมกำลัง3คันครับ แล้วโดนลูกระเบิดลูกใหญ่ใส่รถ3คัน ตายทันทีเลยนะครับ เสียชีวิตทันที30กว่านายครับทหารพม่าที่เสริมกำลังมาในพื้นที่ของ KIA และ รัฐกินนั่นเองครับ ในวันนี้ครับที่เสียไป30นายครับ ทหารพม่าเสียกำลังหรือทหารไป30นายครับที่เสริมกำลังเข้ามาในรัฐกินนะครับเพราะว่า KIA รัฐกินเขานั้นซุ่มยิงหรือ ซุ่มปล่อยระเบิดใส่นะครับ แล้วต่อไปก็ KIA กับทหารพม่าหรือกลุ่มมินออนไลน์ ก็มีการสู้รบกันทุกวันนะครับ ที่รัฐฉานเหนือก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ากลุ่มเดียวกันหรือพวกเดียวกัน ไปเข้าผังพม่าหรือผังมินออนไลน์แล้วก็มารบ เลือดสายตนเองก็มีนะครับพวกเดียวกับรัฐฉานใต้นะครับคนที่เป็นรัฐฉานใต้ก็คือ RCSS รัฐฉานนี้ก็ SSPP TNLA นะครับ อันนี้ผมก็ไม่อยากกล่าวถึงนะครับเพราะว่า ทหารพม่ามาสู้รบกับทหาร RCSS รัฐฉานใต้ ทหารพม่าสูญเสียนะครับประมาณ 5 6 7 นายครับที่บาดเจ็บก็เยอะครับแล้วมีพวกเดียวกันนะครับที่เป็นทหารไทยใหญ่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ ภาคเหนือครับเข้า กลุ่มพม่าหรือเข้าร่วมกับพม่าแล้วก็มาสู้รบหรือมา ยิงสายเลือดตนเองนะครับแล้วก็พม่าไป กวาดล้างคนกลุ่มน้อยทุกกลุ่มทุกเผ่าครับไม่ว่าจะเป็น KNU KNLA KRA AA นะครับ RCSS SSA นะครับ ที่โดนพม่า กดขี่และกวาดล้างทุกวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้รวบรวมข่าวสาร ที่ในรัฐฉานต่างๆไม่ว่าภาคใต้ภาคเหนือหรือพรมแดนชายแดนต่างๆมาให้พี่น้องฟังนะครับวันนี้ครับ ข่าว KNU ที่เป็นรัฐกะเหรี่ยงก็ ถล่มฐานพม่าได้ เหมือนกันนะครับวันนี้ครับตั้งแต่เช้า ตี 5ถึง 6 โมงนะครับ แล้วยึดฐานที่มั่นของพม่าได้ที่ ริม น้ำสารวินนะครับ ใกล้แม่สามแลบ ฝั่งตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ก็ข่าวสู้รบมีอีกมากมายนะครับทาง KIA ก็ ยิงรถพม่ายิง วางระเบิดหรือปล่อยลูกใหญ่ใส่รถพม่าทหารพม่าเสีย 30 นายครับอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับ ที่กะเหรี่ยง KNU KNLA นี่ก็เรื่องจริงนะครับที่ไปยึดฐาน แนวตามชายแดนพรมแดนพังรัฐฉานใต้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ที่ มินออนไลน์หรือ ผู้นำสูงสุดของทหารเมียนมาหรือพม่านั้นไปขึ้นศาลโลกนะครับ ศาลที่ ตกลงกันมา5ข้อนะครับยอมรับได้หมดแต่ว่าการปัญหาปะทะหรือฆ่ากวาดล้างกลุ่มเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆในรัฐฉานหรือพรมแดนชายแดน ทุกที่ทุกพื้นที่นะครับมีขึ้น นะครับวันนี้ขึ้นทุกที่เลยครับ สัญญาแล้วว่าจะทำตาม คำสัญญาที่ ตกลงกันไว้นะครับที่ไปขึ้นศาลมาหรือไปประชุม ศาลโลกนะครับ เรามาดูนี่มินออนไลน์จัดการไปทั่ว ประเทศรัฐฉานนะครับ จัดการไปทั่วรัฐฉานเลยนะครับไม่ว่ารัฐฉานใต้หรือรัฐฉานเหนือ หรือ ภาค พรมแดนไทยต่างๆนะครับ นี่ครับเพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองของชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ อพยพก็มีนะครับมีเยอะครับที่รัฐกินนะครับทางรัฐฉานก็มีนะครับรัฐฉานใต้ หรือรัฐฉานเหนือนะครับมีคนอพยพ ลี้ภัย สงครามที่มีการสู้รบกัน มีทุกวันครับ ข่าววันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณที่มาข่าวและพี่น้องผู้ชมทุกท่านนะครับและฟังทุกท่านนะครับ สุดท้ายก็ผมขอยุติตรงนี้ก่อนต่อไปค่อยมา เล่าข่าวกันไปต่อนะครับสุดท้ายก็ขอกลับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ